ค่ะสวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ อันนี้จะถ่ายให้ดูนี่น้ำ นี่ที่น้าเสริมทำคันคูกั้นไว้วันนั้นนะ ทำคูกั้นน้ำน้ำก็จะไม่ไหลเข้าตรงนี้นะ น้ำจะไม่ไหล เห็นไหมนี่น้ำป่านะคะ ไหล วันนี้น่าจะท่วมบ้านยายอีกแล้ว วันนี้น้ำป่าน่าจะท่วมบ้านยายอีก แต่วันนี้รอบค่ำเดี๋ยวน้าต่ายจะไปทำธุระนะคะ ไม่ได้ไปถ่ายหน้าบ้านยาย นี่อันนี้คือ หน้าบ้านน้าต่ายนะนี่มัน น้ำจากภูเขามาตรงนี้ นี่ น้ำไหลมาจากตรงนี้ โอ้เร็วมากเลยนะเนี่ย นี่วิวตอนค่ำฝนตกอันนี้ฝนซาแล้วนะ อันนี้ฝนซาแล้ว น้าต่ายถึงถ่ายให้ดูได้ นี่นะคะ น้ำแบบ ไหลแบบอย่างเร็วมาก โอ้วันนี้ นี่ถ้าน้าเสริมไม่ทำคูกั้นน้ำไว้น้ำก็จะไหลเข้ามาตรงนี้แล้วไปตรงนู้นนะคะ นี่คืออันนี้คือกั้นน้ำไว้ น้ำก็จะไม่ซ้อดินนะคะ อันนี้วิวหลังฝนตกนะ รอบค่ำค่ะ ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ดูรอบค่ำ ให้เพื่อนๆได้ดูค่ะว่า ฝนตกนี่น้ำป่าแรงขนาดไหน อันนี้คือหน้าบ้าน นี่อันนี้คือหน้าบ้าน อยากให้ดูอ่ะ นี่นะคะ นี่โอ้ หลังฝนตกหลังฝนตก พี่มานาก็ส่องเหมือนกัน นี่ วิว ให้ดู นี่ ปาติโท หาเงินมาแต่สายทานทนบาทนี้ ผัวข่อยอันใส่ยากระยุ่งให้งัว ปาด เอา คุณน่ะลาวางัวลายุ่งกัด เขาไปนอนคอกบ่ได้เด้อคอกมันอันคอกมันน้อย คอกมันน้อยว่าให้ฝนเศร้าตกเดี๋ยวสิเฮ็ดคอกให้งัวใหม่ แต่กี้คือมีตัวเดียวเด้อแต่ก่อนคือมีวัวตัวเดียวเลยทำคอกอันเล็กไว้ แต่ทีนี้มีสองตัว แต่ทีนี้มี2ตัวแล้วก็เลยเดี๋ยวจะทำคอกใหม่ โอ้โห ยุงกัด คุณเด้เปิดพัดลมปาติโท เปิดพัดลมให้งัว เปิดพัดลมให้วัว เจ้าหมูเจ้าคือสบายแท้เกิดเป็นงัวตาเสริมเนี่ย เกิดเป็นงัวตาเสริมนี่สบายคักหญ้ากะสีให้ ยาก็สีให้ ดูยากันยุงกูนะจุดยากันยุงให้งัวอีก
ง่ายที่ นี่
นี่ หญ้ากะสีให้หญ้าก็ปลูกไว้นะคะหญ้าที่ปลูกไว้ อันนี้เหลือ นั่นเหลือ นี่งัวแล้วยุงกัดเว้ย คุณเด้ นี่ ทำแบบนี้ไว้นะคะเดี๋ยว ลมของพัดลมจะดูดเอาควันของยากันยุงนะคะ แล้ว ยุงก็จะไม่เยอะบอกกัดงัวอันบอกกัดงัวเล่า เกือบไม่เอางัวเขามาบ่ทันแน่นี่ฝนตก เบิ่งฝนแห้งคักเด้อ ฝนแบบอย่างแรงเลยนะคะ ดูน้ำหน้าบ้าน ดูนะเต็มเลย อันเท่าอันเงินเดือนเจ้าสิพ่ออันซื้อยากันยุงให้งัวบ่
ก็
ใต้คู่มือนี่ อันน่าเสริมว่าพ่อเด้อ เงินเดือนเจ้าเนี่ยบ่ต้องเฮ็ดหยังดอกซื้อแต่ยากันยุงให้งัวนี่ล่ะ
เดี๋ยวไปซื้อแบบผ้า
โอ้นะเสริมบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อแบบทานะยากันยุงนี่
ให้งัวเลย ถ้าให้งัวเลยนะไม่ต้องใต้
ค่ะ
จังหกเปลือง
ไม่ต้องจุดนะน้าเสริมบอกว่าเดี๋ยวอีกหน่อยน้าเสริมจะใช้แบบทาให้วัวเลย <laughs> อันกล้องนึงนี่กล้องนึงนี่ได้จักมือ
ได้อยู่ประมาณ3 มื้อ
โอ
3 มื้อ
้
เรียบร้อย
หนึ่งกล่องแบบนี้นะคะ หนึ่งกล่องแบบนี้จะได้อยู่ประมาณ3 วันค่ะ
อันนี้หลายแห่งแห่งใส่หลาย
ยุ่งหลายแห่งใสหลายเพิ่นว่า ไปเดี๋ยวจะไปทำธุระต่อนะคะเดี๋ยวจะให้ถ่ายให้ดูฝนไปตามทางนะ นี่นะคะบ้านตาชาญนะฝนตก นี่ ไปเราไปต่อ มันจะไปทำธุระต่อนะคะเดี๋ยว ค่ะ เดี๋ยวน้าต่ายจะไปทำธุระต่อนะคะ เดี๋ยวยังไง รอดูนะรอดูว่าจะติดเหลืองไหมวันนี้ถ่ายบัวให้ดูโอ้ยหนากับบริท่าแป้งเว้ย หนากับบริท่าแป้งน้ำก็ยังไม่ทันอาบ งามคือเก่างามคือเก่าเหรอเนาะจังได้กับคนงามอยู่ ถ้ายังไงเดี๋ยวให้ดูฝนเด้อเดี๋ยวให้ดูฝนข้างหน้าก่อน ไหนกล้องไหนนะ ให้ดูไปข้างหน้าว่าฝน
แรงมาก
แรง ฝนเด้อขาวๆนี่นะ บ่แม่นนั่นน่ะหมอกเด้อ มาคุยกันดีกว่า ถ้ายังไงถ้า ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายไปพร้อมกับสายฝนนะคะบ๊ายบาย
ลองใจฝนเย็นๆชุ่มเย็น